ไม่จ่ายค่า OT ตามนโยบายของบริษัท โลกจริง vs โลกกฎหมาย โลกจริงก่อนนะคะ ลูกจ้างหลายคนอาจจะเข้าใจว่านโยบายของบริษัทกำหนดไว้แบบนี้ก็คงต้องเป็นไปตามนั้นแหละ ฉันทำงานเกินเวลาทุกวันเลย ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่า OT โลกกฎหมายกำหนดไว้ว่า เมื่อนายจ้างมีการสั่งให้ทำงานล่วงเวลา เกินเวลางานปกตินายจ้างจะต้องจ่ายค่า OT ให้ตามอัตราที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นจ่ายเป็นเงินด้วยนะคะ นั่นคือ 1.5 เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมงพลอยเน้นย้ำนะ จะต้องเป็นกรณีที่นายจ้างสั่งให้เราทำงานเกินเวลา ซึ่งจริงๆเนี่ยลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ และนายจ้างจะต้องขอความยินยอมกับลูกจ้างทุกครั้งด้วย จะไปบังคับให้เขาทำ OT ไม่ได้นะคะ ถ้าลูกจ้างไม่ยินยอมเนี่ยแล้วลูกจ้างไม่ทำตาม ก็ไม่ใช่ความผิดนายจ้างออกหนังสือเตือนก็ไม่มีผลตามกฎหมาย ทีนี้ถามว่าแล้วเราก็ทำงานทุกครั้งอะเราก็ยินยอมตามคำสั่งของนายจ้าง แต่เขาไม่เคยจ่ายให้เป็นเงินเลย กรณีแบบนี้เราสามารถไปใช้สิทธิ์เรียกเงินคืนย้อนหลังได้ อายุความ 2 ปี นับตั้งแต่งวดการจ่ายค่าจ้างที่เรามีสิทธิ์ได้รับค่า OT นะคะ แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งนายจ้างจะต้องจ่ายค่า OT ย้อนหลังให้เราครบทั้งหมดรวมถึงดอกเบี้ยอีก 15% ต่อปีด้วยค่ะ